นี้มานาเพื่อนๆจะมาตกกล้า อันนี้คือจ้างจ้างเด็กๆมาไถฮุดเอาไว้ให้เขาเรียกไถฮุดเนาะคนอีสาน วันนี้จะมาตก ยังไม่ได้ตกค่ะมาไถฮุดเอาไว้ก่อนเนาะ ไถเดี๋ยว แช่ข้าวปลูกแล้วเราค่อยมาตกกล้ากัน วันนี้จะมาดูข้าวไถ ฮุดเอาไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเพราะว่าจ้างเด็กๆมาไถให้เราไม่มีรถไถค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะไถไว้สองแปลงนะคะ เพื่อนๆไว้ตกกล้าก่อนเนาะ สำรองก่อน มีกล้าเอาไว้ คือหว่านไม่ทันค่ะ ถ้าฝนมาเร็วก็เนี่ยแหละจะหว่านไม่ทันก็จะได้ตกกล้าดำเนาะ ก็จะหว่านบ้างนะคะ แล้วก็ ตกกล้าไว้ดำมั่งเนาะเพื่อนๆทำอย่างนั้นทุกปีเลยค่ะ ถ้าดำอย่างเดียวก็ไม่ทันไม่ทันฤดูกาล แต่ถ้าเกิดว่า หว่านอย่างเดียวก็กลัวไม่ได้ข้าวเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า ข้าวหญ้าก็จะท่วมเนาะ เราไม่มีเครื่องตัดหญ้าด้วยเนาะเพื่อนๆ เนี่ยเขาก็จะไถอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไถไป ดินเหนียวนะคะ รถก็จะติด ดินเหนียวค่ะ แล้วสายพานรถยาน ดันไม่ไปเพื่อนๆเนี่ยแรงผู้ชายนะคะ แรงผู้หญิงก็ไม่ไหวแล้ว มันเป็นนาดินเหนียวนะคะ น้องๆเขาบอกว่าไถยาก ถ้าน้ำไม่เยอะนี่ไถไม่ได้เลยค่ะ นาดินเหนียวนี่ ถ้าน้ำอุยุอิยิอย่างเงี้ยเนี่ย ไถค่อนข้างลำบาก ถ้ามีน้ำก็มีน้ำไปเลย ก็จะร่วนไปเลยค่ะ ก็จะไถง่ายกว่าเนาะ น้องเขาบอกว่ามันถ้ามันเป็นตมอย่างเงี้ยมันติดลม มันไถลำบาก แต่ว่าเขาก็ไถให้ค่ะ อย่างนี้ทุกปีค่ะ ถ้าน้ำ ไม่เยอะก็ทำลำบาก น้ำเยอะเกินไปก็ทำลำบากเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาข้าวปลูกมาแล้วเพื่อนๆ พอ พอข้าวไถฮุดแล้วเราก็เริ่มจะแช่ข้าวปลูกแล้วเนาะเพื่อนๆ ก็จะ เพาะกล้าเนาะ มันจะมีข้าวเจ้ากลางกับข้าวเจ้าใหญ่เนาะ สองกระสอบ ต้องเอามาซาวก่อนค่ะ โอ้ลมก็แรง ข้าวกลางก่อนแล้วกัน ไม่ได้ฝัดจริงๆก็ต้องฝัดนะคะ แต่ว่าเราไม่ฝัดค่ะ มัน ไม่มีเวลาเนาะเพื่อนๆซาวกับน้ำเอา ทุกปีก็ทำอย่างนี้ค่ะ ซาวเอา ข้าวเจ้ากลาง จุ๊บ เอาข้าวลีบออกนะคะ ข้าวลีบ ข้าวลีบก็จะโผล่มาอย่างนี้ค่ะเราก็ซาวออก ไม่รู้มีงานบ้านไหนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวงานกับเขาเลยเพื่อนๆเลยถ้าลงนานแล้วก็ไม่มีเวลาไปไหน เสร็จแล้วเราก็เทใส่อีกกระสอบหนึ่งเนาะเพื่อน เอาเขารีบออกเยอะเลยค่ะ จะได้เม็ดข้าวที่ตึงเนาะ เวลาหว่านกล้าเราก็จะได้รู้ความหนา นี่ เสร็จแล้วเพื่อนๆซาวเสร็จแล้วนี่ข้าวปลูกนี่ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเจ้าใหญ่นะคะมะลิหอมมะลิดอกหอมดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงน้ำเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะเราจะเอาเชือกมัดเอาไว้ค่ะกันข้าวลอยหนีเนาะเผื่อฝนตกมาข้าวลอยหนีนี่ โอเคจมอยู่ค่ะ มัดหน่อย มัดเหมือนกันเนาะ โอเค ก็แช่ไว้สักคืนคืนหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นมาไว้ข้างบนสองคืนแล้วเราก็หว่านกล้าเลยค่ะ ก็พามาดูวิธีการเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะคลิปนี้แค่นี้เลยค่ะเสียงเพลงดังบ๊ายบาย